พ่อปวดหัวเลย มีอย่างหนึ่งอยากจะบอกทุกคน อย่างที่เคยบอกไปเมื่อตอนต้นที่พูดถึงพ่อแม่ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่า ใครก็ตามนะครับที่มีคนที่คุณรักอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวนะครับเพื่อนๆหรือว่า แม้กระทั่งผมเองก็ตาม อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้ที่คุณมีเวลาอยู่กับเขานะ อยากให้คุณได้มีความสุขกับเขา อย่าไปงอนเขาเยอะครับอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดว่าแบบ ทำไมวันนี้กันทำแบบนี้มา พูดแบบเข้าข้างให้ตัวเองดูดี อย่าให้คิดว่า ทุกวันมันเหลืออยู่ไม่กี่วัน นะครับแล้วเราจะทำทุกวันให้มันมีค่าที่สุด ผมจะพยายามนะครับผมจะพยายาม ทำมันให้ดีขึ้นนะครับ ก็พยายามทุกวันนะแต่ว่าบางวันมันก็อาจจะมีแบบบางครั้งเราเหนื่อยบางครั้งเราหงุดหงิดมาจากหลายๆอย่างนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้เท่าที่ทำได้แล้วกัน นะครับ สำหรับหลายคนที่ มีคนที่คุณรักอยู่ บอกตัวเองว่าคุณรักเขาพอหรือยัง วันนี้ คุณแสดงความรักกับคนที่คุณรักแล้วหรือยัง วันนี้ คุณแสดงความรักกับคนที่คุณรัก มากไปไหม น้อยไปไหม คุณขอเขาเซลฟี่ รูปเดียวพอไหม พี่การรูปนี้เบลอจังเลยค่ะ อ๋อพี่ผิด นี่คือสิ่งที่อยากบอกทุกคนครับ ผมยืนอยู่เฉยๆ คุณเป็นคนที่เอามือยื่นเข้ามาถ่ายผมเอง แต่รูปคุณสั่นผมผิดครับ นะฮะ <laughs> พี่ไปไหนต่อไม่ได้เลยอ่ะ ก็ บางคน พี่กันครับถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายชัก คนอื่นถ่ายต่อไป พี่กันไม่ได้ save ไว้ค่ะ มือผมไป save ให้คุณไหม นะครับ ก็ นิดนึงนะนิดนึงบ่นนิดนึง แต่ว่ารักแหละนะครับก็รู้แหละว่าจริงๆแล้ว รูปไม่ได้หายรูปไม่ได้สั่นหรอก แต่แค่อยากมี moment ดีๆกับเขาหลายๆรูป อยากให้ทุกคนได้มอง ทุกอย่างอย่างเข้าใจแล้วก็อยู่กับเขาอยู่กับคนที่คุณรัก ใช้เวลาให้ดีที่สุดนะครับ เหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับผม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม